สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW studio นะครับผมวันนี้จะมารีวิวน้ำยากันยางรั่วนะครับ สั่งมาแล้วนะ หลังจากที่ผมเปลี่ยนยางไปนะครับ จากคลิปที่แล้วนะจำได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะทำลิงก์เอาไว้ให้ด้านบนนะครับ ที่ผมเปลี่ยนยางไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อน้ำยา กันยางรั่วนะ ที่มันเติมเอาไว้ข้างในเวลาเราเจอยางรั่วที่ไหนมาปุ้งแล้วมันก็จะน้ำยามจะไหลมาอุดตรงนั้นเลยนะครับ ไปดูกันครับ
OHMSHOW Studio.
อ่ามาแล้วอ่าเนี่ยก็ส่งมาประมาณนี้ อันนี้นะครับเป็นขวดขนาดแปดออนนะ เป็นขนาดแปดออนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมสั่งอ่ะเออโชคดีที่ผมก็ได้ทักร้านเขาไปก่อนนะ ไม่งั้นก็ไม่รู้เหมือนกันคือ คือเขาก็บอกว่าผมบอกว่าเออผมขับคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็สั่งตอนที่ผมส่งตัวอย่างไปให้เขาดูตอนที่คุยกับร้านนะมันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเขียวนะเออพอดีแล้วที่ร้านเขาเลยทักมาบอกผมว่าบอกพี่ขับมอเตอร์ไซค์คลิกใช้ตัวเป็นแดงน้ำเงินแดงเขียวดีกว่านะครับ ก็เลยไปดูเออจริงๆด้วยเราเราเกือบเกือบเลือกผิดนะมันจะมี มันจะมีน้ำเงินเขียวมีแดงเขียวแล้วเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่ามันเหมาะกับกับรถอะไรนะครับเหมาะกับรถประเภทไหนนะเหมาะกับจักรยานก็มีอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำทำลิงก์เอาไว้ให้กันแล้วกันนะลิงก์ร้านที่ผมสั่งนะครับก็คืออยู่ใน Shopee นั่นแหละ จะมีบอกอยู่ว่าเหมาะสำหรับจักรยานเหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ยางในนะครับอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ใช้ยางในนะเป็นเป็น tubeless ที่มันเป็นล้อแม็กนะครับ อ่าอันนี้ขนาดแปดออนนะครับ ก็ดูดูที่เขาบอกนี่ พวกเมนูอะไรพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแฮะเออนะครับ เขาก็ได้มีบอกวิธีการใช้งานวิธีการเติมอยู่นะว่าเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยเขาบอกว่าให้หมุนล้อให้จุกมันขึ้นมาอยู่เฉียงๆแบบนี้นะเนี่ยเราดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะทำของจริงให้ดูนะครับ เนี่ยนี้มีขนาดบอกด้วยเนี่ยว่าว่าถ้าเป็น ว่าถ้าเป็นจักรยานใช้สี่ออนนะมอเตอร์ไซค์ใช้แปดออนนี่ไงเออ นะครับ อ่านี่แล้วก็ขันสอนนะครับเอาเอาสอนออก แล้วก็จากนั้นก็เอาลมออกให้หมดนะครับ อ่าอันนี้อ๋อถ้าเกิดเราโดนตะปูมาก็ดึงตะปูออกนะครับ เติมน้ำยาเข้าไป เติมเข้าไปปุ๊บอ่าแล้วก็เติมลมแล้วก็กลิ้งล้อแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ อ่ายี่ห้อสลามนะมันเป็นยี่ห้อสลามนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม รถผมให้ดูแล้วกันมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็จะทดสอบเจาะยางให้ดูเลยนะครับเป็นไงใจถึงไหม ไม่ <laughs> เป็นไรเพราะว่าผมก็สั่งสั่งไอตัวชุดปะยางแบบตัวหนอนมาแล้วนะครับก็ไม่กลัว ก็แต่มันรั่วถ้ามันปะไม่อยู่ก็ใช้ตัวหนอนปะไปนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปการขั้นตอนการเติมกันครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนในการเติมน้ำยาแล้วนะครับก็จะเป็นน้ำยากันยางรั่วของยี่ห้อนี้นะครับสลาม นะอันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้หมุนล้อนะให้ให้ตัวจุกจุกเติมลมเขานะครับ อยู่ในตำแหน่งถ้าเป็นนาฬิกาก็ประมาณนี้ประมาณบ่ายสองโมงอ่าประมาณนี้นะครับบ่ายสองโมง ประมาณนี้นะแล้วก็จากนั้นนะครับเราจะทำการ ปล่อยลมยางออกนะครับ โดยการเอาฝาออกมาแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นที่ตัวของของขวดเขาเนี่ยเขาจะมีที่ขันสอนมาให้นะอยู่ด้านในนะครับเราเปิดกระจุกมาแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวขันสอนแบบนี้นะครับเอาเข้าไป เอาเข้าไปขันข้างใน ขันข้างในตัว อ่ะเสียบเข้าไปให้นั่นนะครับแล้วก็หมุนออกหมุนทวนเข็มออกนะ อ่าหมุนค่อยๆหมุนทวนเข็มออกนะครับเนี่ยลมเสียงลมเริ่มฟู่ออกมาแล้วนะครับ อ่าหมุนทวนเข็มออกมาเรื่อยๆค่อยหมุน ลมจะออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ ค่อยๆนิดนึงระวัง ระวังตัวนี้จะหาย เห็นไหมครับไอตัวจุกอันนี้หัวสอนเขานะครับหัวสอนสำหรับ เติมลมนะ อ่าเสียบเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไขกลับคืนเข้าไป อ่าตอนนี้ลมก็ออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้ลมออกหมดแล้วเราก็เตรียมขั้นตอนในการเติมได้เลยนะโดยที่ขวดเนี่ยเขาจะมีไอ้นี่มาให้นี่เห็นไหมเป็นหลอดนะครับเป็นตัวหลอดตอนนี้ข้างในนี้เขาเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่หลอดเข้าไป อ่าโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวก็ทำการเติมเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาจะต้องทำการ เติมแบบอย่างนี้นะครับทีนี้ก็บีบเข้าไป เดี๋ยวดูก่อนนะว่าข้างในมัน อันนี้มันแกะมายัง โอ้ยัง <laughs> เราต้องเปิดมาแล้วมาแกะตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าแกะฝาด้านในมันจะมีซีลอยู่อีกรอบหนึ่งนะ สังเกตว่าดูตัวเนื้อนิดนึงนะมันจะมีแบบมันจะมีเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นผงผงอยู่ข้างในด้วยนะครับ หมุนแบบนี้แล้วก็ ใส่จุกเข้าไปนะครับ จากนั้นบีบเข้าไปเลย อ่าบีบน้ำยาเข้าไปทางนี้นะครับน้ำยาเขาก็จะไหลลงมาอย่างนี้ ขวดแปดออนเนี่ยก็จะใช้สำหรับหนึ่งล้อมอเตอร์ไซค์พอดีนะครับ จะมีขายขนาดขวดอ่าขนาดขนาดสิบหกออนก็มี เนี่ยผมก็จะเติมเข้าไปเลยหนึ่ง หนึ่งขวดนะครับ อ่าเกือบหมดแล้ว บีบเข้าไป อ่ะตอนนี้พอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใส่อันนี้เข้าไป หัวสอนหัวสอนนะครับ โดยไข อ่าไขตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่าตอนนี้ก็สุดแล้วนะแข็งแล้ว ดึงออกตรงๆแล้วทีนี้เราก็ทำการเติมลมนะครับ ตอนนี้เราก็เติมลมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จากนั้นก็ทำการค่อยๆกลิ้งล้อนะครับ เนี่ยกลิ้งล้อไปนะครับให้น้ำยา มันจะไปเคลือบผิวนะ ให้น้ำยามันไปเคลือบผิวภายในนะครับ ของล้อ หรือว่าออกไปขี่สักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกไปขี่ หน้าบ้านสักรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะมาเทสให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาตะปูนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะเจาะให้ดูเลย นะเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความมั่นใจในการใช้งานนะครับ ใจถึงนะเดี๋ยวผมจะเจาะยางให้ดูเลยนะครับ เพื่อเป็นการเทสน้ำยา อ่าโอเคไหม เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี ผมว่าเอาแถวนี้ดีกว่านะ เอาตรงไหนดีนะครับ ผมว่าใช้เดี๋ยวใช้พวกเกลียวปล่อยดีกว่า โอ้ยรูใหญ่ไปเริ่มเลยนะครับ ค่อยๆไขเข้าไป นี่เจาะให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ น่าจะทะลุแล้วนะครับ น่าจะทะลุแล้วนะเดี๋ยวผมจะไขออกมา ฟังเสียงนะครับได้ยินเสียงไหม มีเสียงลมออกมา อ่าได้ยินเสียงไหม เริ่มมีเสียงลมแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ลมออกมาแล้วเห็นไหม นี่ผมเจาะแล้วลมออกมาแล้วเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหม อ่าตอนนี้ลมเสียงลมไม่มีแล้วนะครับลมเงียบแล้ว นะไม่มีลมแล้วไม่มีลมออกแล้วแสดงว่าน้ำยามันเข้าไปอุดด้านในแล้วแล้วก็จะเห็นว่าจะมีรอยเป็นน้ำยาเขียวๆอยู่บ้างเห็นไหมครับตรงนี้ครับ อ่าจะมีรอยน้ำยาเขียวๆออกมาหน่อยนึงนะ แต่ว่าน้ำยามันทำงานแล้วเดี๋ยวจะเอาเทสเดี๋ยวจะลองเอาน้ำมาหยดๆให้ดูนะครับ ว่ามันมีรั่วออกมาไหม เงียบแล้วนะครับไม่มีไม่มีเสียง ไม่มีเสียงแล้วนะไม่มีเสียงน้ำยาออกแล้วนะไม่มีเสียงลมออกแล้วด้วย นี่นะครับลองกันให้ดูจะๆนะครับ มีฟองพุดๆออกมาบ้างนิดหน่อยนะ น้ำยามันกำลังทำงานนะครับน้ำยามันกำลังทำงาน ผมว่ารถมันต้องวิ่งด้วยนะถ้าเกิดว่าจะให้มันทำงานได้เต็มที่วิ่งเพื่อให้น้ำยามัน มันมาโดนตรงแผลนะครับแล้วมันจะดันมันจะดันตัวเองออกมานะครับ นี่เงียบแล้วนะครับ ยางยังแข็งอยู่เห็นไหมเนี่ยยางยังยางยังแข็งอยู่นะ อ่าไม่ออกนะ นี่นะผมลองเอา ไอ้ที่สูบลมมาลองใส่ดูนะลมยางก็หายไปหน่อยนึงนะก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ช่วงที่เราเจาะเนี่ยเรารถมันไม่ได้วิ่งไง นะครับช่วงที่เราพอเราลองเอาตะปูเจาะเนี่ยปุ๊บ อ่ารถ มันจะต้องล้อมันจะต้องแกว่งนะมันถึงจะน้ำยามันถึงจะวิ่งมาเคลือบที่แผลได้นะครับเพราะนั้นหมายถึงว่าเออถ้ามันโดนตะปูขนาดรถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายห่วงไงเพราะว่าพอมันมีแผลปุ๊บน้ำยามันก็วิ่งมาอุดเลยนะครับแบบอันเนี้ยนะครับ แต่ตอนที่เราเจาะเมื่อกี้เนี่ยมันลอยอยู่แบบนี้ไงน้ำยามันก็ไหลอยู่ข้างล่างนะครับมันต้องให้ล้อวิ่งผมก็เลยลองเอารถออกไปขับวิ่งดูรอบหนึ่งหน้าบ้านนะแล้วก็กลับเข้ามาปรากฏว่าน้ำยามันก็มาอุดเต็มพอดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำนะครับ มาใส่ดูที่แผลดูนะว่ามันมีฟองออกมาเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำมาใส่ดูนะไม่มีนะเห็นไหม ไม่มีฟองนะครับนี่ผมลองเอาน้ำมาหยดหยดใส่ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีรูเนี่ยน้ำมันจะมันจะต้องพุ่งออกมาเป็นฟองอากาศออกมาแล้วนะครับไม่ต้องใช้เป็นสันไลก็ได้ใช้น้ำเปล่าเนี่ยแหละนะครับ เห็นไหมไม่มีไม่มีไม่มีพ่นออกมานะ แต่ว่าด้านในมันทำงานอุดให้เต็มที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมครับ โอเคฮ่าจบไป คลิปทดสอบน้ำยา อุด น้ำยาป้องกันยางรั่วนะครับของสไลม์เขียวๆนะครับขวดนี้นะ ทำงานได้ดีนะครับลองกันให้ดูเห็นๆเลยเห็นไหม เทสกันให้ดูเห็นๆเลยนะครับ ว่ามันทำงานได้ นะครับถือว่าผ่านทำงานได้ดีนะ นี่ลงทุนเจาะยางให้ดูเลยนะครับ ถ้าขนาดนี้แล้วนะครับไม่กดไลค์ไม่คอมเมนต์นะครับไม่แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก็จะใจดำกันไปนิดนึงแล้วนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ทดสอบการน้ำยาอุดรูรั่วฉุกเฉินนะอืม ก็ รอชมคลิปหน้ากันต่อแล้วกันนะครับว่าผมจะมีอะไรเด็ดๆมาทดสอบนะครับมาแนะนำมารีวิวกันให้ดูอีกนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ